โอ้ยเมื่อไหร่มันจะมาวะ โอ้โห มันมาไหมเนี่ย <laughs> อีโมไปหนึ่งทีดิน้อง เฮ้ยไม่ได้เกิดเลยวะอ่าโอ้โหทุกคนดูดิไม้เบสบอลก็จะเป็นเหมือนสิงโตเลยนะเออโคตรเท่อะ เฮ้ยผมบอกเลยเหมาะกับสาย story นะ นี่โอ้ยดูท่าตีดิ นี่เฮ้ยเหมือน FiveM อ่ะทุกคนดูดิโอ้โหก็น่าเล่นอ่ะ อ่ามีสั้นก็จะเป็นเหมือนปากหลามนะครับทุกคนนี่นี่ดูเวลาแทง นี่นี่นี่ ทุกคนจะเห็นว่าเข้ามาแล้วนะครับแน่เขาจะให้ชุดเรามาแบบที่เท่เลยนะเออเป็นเสื้อกาวฟิลกางเกงยีนรองเท้าแตะนะครับผมเออ แหมค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะครับมีรอยสักด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าสำหรับเด็กใหม่ได้อะไรบ้างนะครับเซิร์ฟแนว story นะครับผมก็กดรับของขวัญไปเลยนะครับจะได้เงิน ห้าพัน น้ำเปล่าห้าพิซซ่าห้าแล้วก็ได้ไม้เบสนะครับหนึ่งอันมิซ่าหนึ่งอันนะครับหมัดไฟสายฟ้าหนึ่งอันนะครับเราก็จะได้รถฟรีหนึ่งคันด้วยนี่ ที่สายฟรีไปเลยนะครับสำหรับน้องๆนะครับมือถือคอมก็สามารถเล่นได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้ากระเป๋ามานะครับนี่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับทุกคนเข้ามาที่อันแรกนะครับอันนี้นะครับกระเป๋านะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไม้เบสบอล อ่าโอ้โหทุกคนดูดิไม้เบสบอลก็จะเป็นเหมือนสิงโตเลยนะเออโคตรเท่อะ เฮ้ยผมบอกเลยเหมาะกับสาย story นะ นี่โอ้ยดูท่าตีดิ นี่เฮ้ยเหมือน FiveM อ่ะทุกคนดูดิโอ้โหก็น่าเล่นอ่ะ อ่ามีสั้นก็จะเป็นเหมือนปากหลามนะครับทุกคนนี่นี่ดูเวลาแทง นี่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 โอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะพี่เท่อะเซิร์ฟเนี้ยเออของแจกโคตรเยอะอ่ะน้องๆอืมไม่มาเล่นไม่ได้แล้วนะครับน้องๆอืม แล้วก็หมัดสายฟ้านะครับจะเป็นแบบไหนนี่ก็จะเป็นเหมือนแบบ สีฟ้าอยู่ใกล้ๆมือเรานะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับผมบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้นะครับ มันมีแฟชั่นด้วยนะอาจจะพี่ไล่แฟชั่นอันแรกก่อนนะครับอันแรกก็จะเป็นกระเป๋าหมี อ่าอันนี้เราใส่กระเป๋าหมีไปแล้วนี่เป็นหมีน่ารักนะครับทุกคนโคตรน่ารักเลยอ่ะน้องๆเห็นปะ น่ารักมากเลยเออแล้วไม่ใช่แค่เป๋าหมีแค่นั้นนะครับอ่ามีกระเป๋า กระเป๋าวัวกระเป๋าไก่เออกระเป๋าวัวนี่กระเป๋าวัว นะครับแล้วก็กระเป๋าไก่นี่ลูกเจี๊ยบอ่าโคตรเท่อะทุกคนดูดิเออมีแบบ สวยดีอะผมชอบนะ แล้วก็จะมีกระเป๋าหมูอุดอุดนี่ ใส่แบบเป็นแฟชั่นนะที่เท่หล่อๆนะครับทุกคนเห็นปะโคตรเฟี้ยวเลยอะเอออ่ะเดี๋ยวเราดูอันต่อไปนะครับผมชอบที่สุดคือเซตเป็ดนะ เชโด เซตเป็ดก็มา ยังเอาอ่ะจาน โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับโอ้ยเมื่อไหร่มันจะมาวะ โอ้โห มันมาไหมเนี่ย <laughs> อีโมไปหนึ่งทีดิน้อง เฮ้ยไม่ได้เกิดเลยวะน้องๆก็ใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็มาได้นะครับน้องๆคือแบบ สนุกแล้วมันด้วยนะครับทุกคนก็บอกเลยอาวุธแจกเยอะมากเลยนะครับน้องๆใครที่อยากจะเล่นก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดเล่นได้นะครับทุกคนในเซิร์ฟ mod นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วก็ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคนก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะจ๊ะ โอเคนะครับผม